นี่ไปโรงเรียนวันแรกครับ ไปลากกระเป๋าไปเลย <laughs> ลากไปเอง
ไปโรงเรียนเดี๋ยว น้ำขวดน้ำขวดเดียวพอแล้ว
หนักครับมันหนัก ไปแล้ว <laughs>
รองเท้า
ไปไหวไหมเนาะ มองดูแต่ของเล่นครับไม่สนใจกระเป๋าแล้วตอนนี้ ไปถึงโรงเรียนแล้ว ทุกครับแม่ด้วยนะ ทุกครับแม่ด้วยนะอย่าลืม ไปเร็วเดินไป
ขอนักเรียน
ไป ไปเลยไปเองไปซะ
เขาไม่รู้จัก เอาไป